ภายหลังจากศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้เปิดให้ผู้ปกครองเริ่มจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี และได้เริ่มฉีดกันวันแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันที่สองนะคะของการฉีดวัคซีน ผู้สื่อข่าวมาลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศภาพรวม การให้บริการวัคซีนก็พบว่ามีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยศูนย์ฉีดวัคซีนได้มีการเตรียมความพร้อมในเชิงการแพทย์โดยได้เตรียมระบบฉุกเฉิน ระบบยาและเครื่องมือให้พร้อมสำหรับเด็กค่ะ โดยจะใช้พื้นที่ในการให้บริการที่ประตูหนึ่งทั้งโซนนะคะ แยกจากการให้บริการฉีดวัคซีนให้ผู้ใหญ่อย่างชัดเจน เพื่อจะได้ไม่มีความผิดพลาดในการบริหารวัคซีนค่ะ โดยเด็กที่จะรับวัคซีนนั้นจะต้องมีการลงทะเบียนผ่านทางโทรศัพท์มือถือ และเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ประมาณ ห้าพัน คนต่อวัน จะมีการแบ่งชั่วโมงนะคะในการให้บริการให้กระจายวัคซีนได้มากที่สุด โดยจะให้บริการรวมทั้งสิ้น หก ชั่วโมงค่ะตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา โดยให้บริการช่วงเช้า สาม ชั่วโมง ช่วงบ่าย สาม ชั่วโมง ซึ่งใน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นจะสามารถให้บริการกับเด็กๆได้ประมาณ แปดร้อย คน วัคซีนที่ใช้สำหรับเด็กๆนั้นจะเป็นวัคซีนของไฟเซอร์ฝาสีส้มนะคะ ซึ่งจะมีขนาดยาเต็มโดสอยู่ที่ สิบ ไมโครกรัม แล้วก็จะเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบปกติค่ะ ซึ่งตรงนี้เองก็จะแตกต่างจากของผู้ใหญ่และเด็กโตที่เป็นฝาสีม่วงขนาดยาเต็มโดสจะอยู่ที่ สามสิบ ไมโครกรัม และผู้ใหญ่จะสามารถเลือกฉีดได้ว่าจะเข้ากล้ามเนื้อหรือว่าผิวหนัง โดยเด็กๆที่จะเข้ารับวัคซีนต้องเป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนจากจุดใดมาก่อน และผู้ปกครองจะต้องให้ความยินยอมด้วยค่ะ สำหรับสถานที่นะคะที่จัดเอาไว้สำหรับฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆ มีการตกแต่งด้วยลูกโป่งหลากสี บางส่วนมีการดัดตกแต่งเป็นรูปดอกไม้ เป็นตัวผีเสื้อแล้วก็ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะรวมทั้งยังให้พี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ แต่งกายด้วยชุดมัสคอตหมี เพื่อเรียกความสนใจจากเด็กๆที่มาพร้อมกับผู้ปกครอง เพื่อให้เด็กๆนั้นรู้สึกเพลิดเพลินแล้วก็ผ่อนคลาย โดยจากการสำรวจตลอดช่วงเช้าวันนี้ มีผู้ปกครองพาเด็กมารับวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง มีบ้างนะคะที่เด็กบางคนเมื่อมาถึงสถานที่ฉีดแล้ว เจอบรรยากาศแล้วก็เกิดอาการกลัวไม่กล้าฉีด ร้องไห้ แต่สุดท้ายการฉีดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เนื่องจากว่าจะมีพี่ๆทีมปลอบเด็กค่ะ เข้ามาทำหน้าที่ชวนเด็กๆพูดคุย ส่วนแพทย์นะคะ ก็จะเดินมาพูดคุยกับเด็กๆด้วยค่ะ เมื่อได้จังหวะก็จะทำการฉีดวัคซีน โดยใช้เวลาแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้น เด็กบางคนยังไม่ทันรู้ตัวว่าฉีดวัคซีนก็เสร็จแล้ว ซึ่งหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้รับลูกโป่งและสติกเกอร์เป็นรูปหัวใจเพื่อเป็นของที่ระลึกกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ชื่อสิริวัลย์ กมลทศค่ะ
คุณแม่พาน้องมาฉีดวันนี้วันแรกเลย
ค่ะ วันนี้วันแรกเลยค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะตอนพาเขามา
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าแบบเหมือน เพราะว่าเด็ก ๆ เนี่ย คือฉีดครั้งแรกว่าจะรู้สึกยังไงอะค่ะ
อืม
ค่ะ กลัวอันตรายที่จะได้รับ แลกรับเหมือนกันน่ะค่ะ
แล้วแล้วเรามีวิธีแบบว่าพูดกับน้องหรือว่าอ่าชวนให้น้องมาฉีดยังไงคะถึงแบบมา
อืม ค่ะ
smooth แบบนี้น้องไม่กลัวเลย
อ๋อ เพราะว่าที่บ้านก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วน่ะค่ะ ก็คือน้องก็จะรู้อยู่แล้วน่ะค่ะว่า
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นอะไรเงี้ย
อืม
จะต้องมาฉีดวัคซีนนะ เพื่อป้องกันโควิดสิบเก้า น่ะค่ะ
ก็คือเราให้ความรู้กับน้องอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้เป็นตัวอย่างกับครอบครัวอื่นๆอย่างเช่นการจะให้ความรู้หรือว่าจะให้น้องมาฉีดวัคซีนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเริ่มต้นยังไงไม่ให้เขากลัวและให้ความร่วมมือคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คืออันดับแรก ใช่ไหมคะ ก็ต้องแจ้งเขาอะค่ะว่า การฉีดวัคซีนมันมีผลดียังไงอะค่ะ มันช่วยป้องกันได้แค่ไหนอะค่ะ เพราะว่าเทียบจากปีที่แล้วที่ว่าไม่มีวัคซีนเลยกับปีที่นี้ คืออัตราการเสียชีวิตมันลดลงค่อนข้างเยอะน่ะค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะที่ฉีดวัคซีนน่ะค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อวินเนอร์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
สิบครับ
เหรอครับวันนี้มาฉีดวัคซีนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ รู้สึกตอนนี้เริ่มรู้สึกเก่งๆค่ะรู้สึกเก่งๆแบบเก่งๆเจ็บๆนิดหนึ่งฮะ
ยังไงบ้างนะเก่งๆเก่งๆเจ็บๆ แล้วตอนที่ฉีดเราเจ็บไหม
ครับ ไม่เจ็บเลยครับไม่มีความรู้สึกเลยฮะ
ไม่มีความรู้สึกเลย
ครับ
ฉีดวัคซีนแล้วก่อนหน้านี้เนี่ย เราดูแลตัวเองยังไงไม่ให้ไอ้เจ้าโควิดมาหาเรา
เออใส่แมสฮะ
ครับผม อาจจะบอกเพื่อนๆยังไง บางคนอาจจะยังกลัว แล้วก็ยังไม่ได้มาฉีดวัคซีนวันนี้อยากจะบอกยังไงบ้าง
เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย
นี่นะคะ ขอบคุณครับ
ครับผม
ค่ะ ผู้ปกครองชื่ออะไรคะ
ชื่อนิชาภาค่ะ
ค่ะ วันนี้พามากี่คนคะมาฉีดวัคซีนวันนี้
มาสามคนค่ะ
สามคนเลย ในส่วนของผู้ปกครองเองเรามีความมั่นใจแค่ไหนคะ
อยากให้ให้เด็กๆได้ฉีดอะค่ะ จะได้ป้องกันได้ระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองมีวิธีพูดกับเขายังไงบ้างคะ จะได้เป็นตัวอย่างให้คนอื่น
ก็คือบอกเขาว่าถ้าหนูไม่ฉีดอะค่ะ หนูจะติดโควิดง่าย เพราะว่าเขากลัวเรื่องโควิด เพราะพูดกับเขาอยู่ทุกวันนะคะ เรื่องโควิดมันอันตรายอะค่ะ ก็อยากให้เชิญชวนเด็กๆนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองอยากให้มาฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อเราจะได้ป้องกันแล้วเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ปุณพจน์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
รู้สึกแบบไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บครับ แล้วหนูหนูกลัวโควิดไหมลูก
ก็กลัวนะคะ
แล้วฉีดยาฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยกลัวไหม
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวแล้ว แล้วเวลาหนูดูแลตัวเอง ไม่ให้โควิดมาหาเราเนี่ย หนูดูแลตัวเองยังไงบ้างลูก
ใส่แมสครับ
ใส่แมสแล้วยังไงอีก
ล้างมือให้สะอาดครับ
ล้างมือสะอาด แล้วทำยังไงอีกลูก
กักตัวที่บ้าน
โอเค หนูอยากจะบอกเพื่อนๆที่มาฉีดวัคซีนว่ายังไง
สู้ๆนะครับ
สู้ๆเนาะ ไม่ต้องกลัว ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม ครับชื่ออะไรลูก
ชื่อคุณครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกขวบครับ
หกขวบแล้ว เข้าโรงเรียนแล้วสิ เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ เป็นยังไงมั่งกลัวไหมมาฉีดวัคซีน
ไม่
ไม่กลัวเลย ทำไมเราถึงไม่กลัวครับ
โตแล้ว
โตแล้วไม่กลัว แล้วตอนฉีดอ่ะ เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บเลยเหรอ กับมดกัดอันไหนเจ็บกว่ากัน
มดกัด
มดกัดเจ็บกว่าด้วยนะครับ แล้วหนูดูแลตัวเองยังไง ให้ไม่ให้โควิดมันมาหาเราเนี่ย เราทำยังไงบ้าง
ตรวจ เอ ที เค แล้วก็ฉีดวัคซีน
สวัสดีค่ะลูกหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงเทอารัตน์ พิกุลน้อยค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะปีนี้
อายุแปดปีค่ะ
แปดปีวันนี้มาฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างลูก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย กลัวหรือเปล่าตอนจะมา
กลัว
กลัว แล้วทำไมถึงมาลูก
เพราะว่าป้องกัน
อ่า ป้องกันอะไรคะ
ป้องกันโควิด
ป้องกันโควิดให้หนูฉีดแล้วหนูกลัวโควิดอยู่ไหมลูก
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วอ๋อ
แต่ก็ต้องป้องกัน
นะคะ แล้วหนูดูแลตัวเองยังไงลูก
ล้างมือบ่อย
ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมส แล้วก็เวลาจะทานข้าวก็ล้างมือค่ะ
โอ้ล้างมือบ่อยๆเนาะอ่า ทีนี้ทางด้านของผู้ปกครองนะคะ สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ปกครองชื่ออะไรคะ
สองอนงค่ะ
ค่ะ พาน้องมาฉีดวัคซีนวันนี้
ค่ะ
มา มาพามากี่คนคะ
พามาคนหนึ่งค่ะ
ยังไงคะ เรา เรามีการใช้หลักการในการตัดสินใจยังไงคะ ในการพาน้องมา
ก็คือก็อยากให้ฉีดมันก็บรรเทาได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ นี่เป็น เป็น เราศึกษาข้อมูลมาก่อน
ศึกษาข้อมูลมาแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วน้องงอแงไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ เขาก็ตื่นเต้นอยากมา
แล้วเพื่อนๆน้อง ตื่นเต้นอยากมา <laughs> เราเรามีการพูดให้ข้อมูลกับน้องหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรจิตวิทยากับน้องยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ก็บอกเขาว่าจะมาฉีดวัคซีนเขาก็โอเคค่ะ เพราะว่าแบบเขาอยากเขาอยากมา
อันนี้เป็นการลงทะเบียนทางเครือข่าย
<laughs> ทางแอปค่ะ ทางเครือข่ายมือถือค่ะ
อ๋อค่ะ ลงไปกี่วันคะ
ลงไปสองวันค่ะ
สองวันได้เลย
ได้เลย
แล้ววันนี้เดินทางมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากนนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
ค่ะ
โอ้